สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกเช่นเคยกับผมก๊อฟ Mega Moto
ผมเป็น Mega Moto ครับ
วันนี้นะครับมาในด้านรถ luxury car กันบ้างนะครับต้องบอกกับคุณผู้ชมเลยนะครับว่าเจ้ายักษ์ใหญ่คันนี้นะครับ
ใช่ฮะ ครับ
เป็นอดีตรถของผู้บริหารชื่อดัง
ครับผม
และบอกเลยนะครับว่าผู้บริหารท่านนี้นะครับเขามีคนคอยดูแลรถให้
ใช่
มันถึงออกมากริปขนาดนี้ทั้งภายในและภายนอก
ครับ
ผมบอกเลยว่าใหม่กว่านี้ก็หาป้ายแดงนะครับ
อ่า
กับเจ้าคันนี้นะครับเจ้า Bmw นะครับซีรีส์เจ็ดนะครับตัวนี้จะเป็นรหัส E หกหก เจ็ดสามศูนย์ Li นั่นก็คือตัวยาว Long Wheelbase
ใช่ฮะ
นะครับรถทุกอย่างเนี่ยไม่มีโค้ดอะไรโชว์เลยโอ้โหใช้งานดีมากอ่ะ
ใช่ฮะขับดีมาก
ทุกวันนี้ผมยังเอาไปขับเล่นอยู่เลย
ใช่ฮะ
นะครับไปชมสภาพกันเลยดีกว่าครับ
มาฮะคุณผู้ชมฮะต่อมาจะพาคุณผู้ชมนะฮะมาชมเจ้า Bmw Series เจ็ดคันงามคันนี้นะขออนุญาตเริ่มตั้งแต่ข้างหน้าเลยฮะ
ครับผมข้างหน้านะครับโลโก้ Bmw นะครับผมอยู่ในสภาพสวยงามนะครับโครเมียมยังเงาสียังชัดเจนอยู่นะครับกระจังหน้าโครเมียมไตคู่เงาสวยงามไม่มีซี่หักไม่มีฟันหลอนะครับ
ครับผม
ป้ายป้ายทะเบียนคันนี้เป็นสบฤษีลจุฬาสองห้าสามศูนย์กรุงเทพมหานครนะครับผมก็สำหรับคนที่เกิดปีสองห้าสามศูนย์นะ
โอ้โหสวยเลยถือว่าป้ายสวยเลยใช่
สวยนะใช่ครับผมเพราะว่าป้ายที่เป็นปีพศไงก็มีมูลค่านะครับผมและเป็นหมวดเก่าที่ไม่มีตัวเลขด้านหน้าพยัญชนะด้วยนะครับ
ครับผม
เลนส์ไฟหน้าต้องบอกเลยว่าใสสวยงามมากนะครับผมใหม่กริบเลยนะไฟวงแหวนนี่สภาพใสสวยงามเลยนะครับผมตัวตาเบรกเตอร์ก็ยังใสกลิ้งอยู่นะครับ
ใช่ฮะ
นี่คิ้วโครเมียมด้านหน้าเห็นไหมว่าเงาสวยงามมากๆครับ
ครับผมสีสันตัวถังคุณดูดิว่าสวยเงาฉ่ำขนาดไหนฮะสีบรอนซ์เงินเวลาออกแดดนี่สะท้อนประกายเมทัลลิกขึ้นมาทันทีเลยนะฮะคุณผู้ชม
ใช่ครับผมนี่ล้อแม็กของเจ้า E หกหก คันนี้นะครับสภาพล้อแม็กเขาก็ยังสวยงามอยู่นะครับผมดอกยางของโตโยก็ยังถือว่าพร้อมใช้งานครับ
ครับผมดูมิติด้านข้างคุณดูดิฮะว่ามัน perfect แล้วมันใหญ่แล้วมัน luxury ขนาดไหนนะคุณผู้ชมครับสวยงามมากคิ้วนะฮะทุกอย่างนะเส้นสันขอบประตูคุณดูหัวจุดท้าย
นะตรงเป๊ะ
มีตรงไหนไม่ตรงบ้าง
ใช่ครับผมแล้วตัวคิ้วกระจกเขาได้เป็นโครเมียมบอกเลยว่ายังเงาสวยงามอยู่นะครับผมสีกระจกเขาก็แบบเป็นอมเขียวอมฟ้านะก็สภาพกระจกเขาคือสวยงามมากนะครับผม
ใช่ฮะ ใช่
คือผมอะรีวิว อี หก มาอยากเสริมคุณผู้ชมอย่างหนึ่งด้วยว่า
อืม
คุณผู้ชมอะ อยากให้ดูก็ได้นะ รถที่ราคาถูกกว่าเราอ่ะจริงๆมันก็มีแต่ลองดูว่าจะใช้ได้เท่าคันนี้ไหมเพราะตอนเพราะตอนนี้อยากพูดแต่ต้นคลิปเลยดีกว่าผู้ชมจะได้ตั้งใจดูเลยว่า
ใช่ ออปชั่นทุกอย่าง ครับ
ออปชันเนี่ยมันได้เท่าคันนี้ไหม
ใช่
ใช้งานได้ปกติแบบนี้ไหมเพราะว่า อี หก เนี่ยถ้าคุณผู้ชมไปเจอรถที่มันคุณผู้ชมต้องมาปั้นเองอ่ะ
อืม
เหนื่อยนะ
เหนื่อยมาก
ใช่แต่อันนี้ของเราสำเร็จรูปมาให้เลยคุณผู้ชมไปใช้งานแบบหล่อๆได้เลยนะครับผมแบบหรูหราสไตล์ซีรีส์เจ็ดเขานะครับล้อแม็ก
ครับผม
บี เอ็ม ด้านหลังเขาก็สภาพล้อแม็กยังสวยงามอยู่นะครับผมยางโตโยดอกยางก็ถือว่าพร้อมใช้งานครับ
มาดูด้านหน้าฝั่งข้างซ้ายกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับผม
ครับผมด้านหน้าฝั่งซ้ายนี่ก็สภาพโคมไฟถือว่าใสสวยงามเช่นกันนะครับผมรัว reflector ไฟสูงเห็นไหมยังคมชัดเจนวงแหวนใสกิ๊กสวยงามตาโปรเจคเตอร์ใสกิ๊กเช่นกันนะครับคิ้วโครเมียมฝั่งข้างซ้ายก็ยังคงเงาสวยงามเช่นกันนะครับ
ใช่ฮะคุณผู้ชมฮะตัวถังนะฮะเรื่องตัวถังผมการันตีคุณผู้ชมอยู่แล้วนะคุณผู้ชมนี่คุณดูดิบางขนาดไหนฮะนี่
ใช่ครับผม
ล้อเลอเป็นไงโอ้โห
น่าสภาพสวยงามอยู่นะ
เดิมๆ
ใช่แล้วก็เป็นยางตัวโตโยนะครับผมดอกยางก็ยังถือว่าพร้อมใช้งานนะครับ
ครับผม
ภาษีคันนี้เป็น สิบเก้า สิงหา สองห้าหกหก
ยังไม่ขาด
ยังไม่ขาดนะครับผมก็ยังใช้งานได้อยู่นะ
ครับผม ใช่ฮะ
แล้วก็นี่กระจกที่บอกให้เป็นแบบคือมันผมว่ามันเป็นสีเขียวแบบอมฟ้านิดๆนะผมว่าสีนี้ดูสวยดูหรูหราดีด้วยนะครับผมก็ทั้งทุกบานก็สภาพสวยงามนะครับนี่คิ้วโครเมียมเห็นไหมฝั่งข้างซ้ายก็ยังคงสวยงามทั้งตัวเนี่ยชิ้นบนชิ้นล่างสภาพสวยงามเลยนะครับ
อืม อืม ใช่ฮะ และอยากจะให้คุณผู้ชมได้ได้ดูตรงช่วงประตูหลังนะฮะที่เราบอกเป็นตัวยาวคุณดูดิ
ยาวมาก
โอ้โหใหญ่กว้างยาวมากนะ
ใช่ครับผมแล้วก็ตัว long wheelbase อย่างเงี้ยพอเวลานั่งแบบนั่งหลังเนอะมันสบาย
เออสบายมาก
คือคนนั่งหลังนี่สบายมากสำหรับคุณผู้ชมที่บางคนอาจจะมีญาติผู้ใหญ่เนอะอยากให้ท่านได้นั่งแบบ
ใช่ อ่า โอ้โหสบายสบายนิ่มๆ
นั่งสบายๆด้านหลังอยากร้อนวันๆให้ท่านในวันที่ท่านทำงานนะครับอยากให้ท่านนั่งสบายๆบอกเลยนะคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับนี่ล้อหลังเขาก็ยังคงสภาพสวยงามอยู่นะครับผมแล้วก็ยังโตโย่ดอกยางพร้อมใช้งานครับ
มาดูด้านบ้านท้ายของเธอกันบ้างนะโอ้โหใหญ่โตหรูหรานะฮะอลังการมากคุณผู้ชมฮะ
ใช่แล้วต้องบอกว่าเป็นบั้นท้ายนางงามเลยนะ
เออ
คือต้องบอกว่ารถอายุปีศูนย์สี่แต่ผมว่าเนี่ยดูเม็ด แอล อี ดี มันดิ
ครับ
ดูร่วมสมัยนะขับทุกวันนี้ผมยังบอกได้เลยว่ามันยังให้ความหรูหราบนท้องถนนได้อยู่เลยนะ
ใช่ฮะ
ซึ่งหลับคนผู้ชมบางทีต้องไปออกงานอะไรเงี้ยใช้รุ่นนี้นั่งหลังก็ยังแบบดูดีอยู่นะ
ดูดีเลย
ใช่แล้วครับผมนี่ไฟท้ายด้านฝั่งซ้ายนะครับผมสภาพสวยงามไม่มีแตกไม่มีหักนะครับชิ้นกลางตรงทับทิมนี่ก็สภาพสวยงามเช่นกันโลโก้ Bmw นี่คงสวยงามเลยครับ
ครับผมโลโก้นะฮะอันนี้เพิ่มพลังมาหน่อยนะฮะเป็นเจ็ดสามห้า แอล ไอ นะคุณผู้ชมครับผม
ใช่ครับผมก็ ให้ให้แบบคนตามตูดดูแบบบึกบึนนิดนึง
เอ้ยโอ้โหมันแรงจังวะอ่า
ใช่ครับผมแล้วก็นี่นะครับผมคิ้วโครเมียมด้านหลังเห็นไหมเงาสวยงามมากๆเช่นกันนะครับผมเปิดฝาท้ายด้วยรีโมทหน่อยเลยนี่ใช้งานได้อยู่นะครับ
ครับ นี่ฮะ โอ้โห
งะสไตล์ซีรีส์เจ็ด
คือจะต้องบอกว่าโล่งๆสะอาดตาแล้วก็ด้านในนี่นะฮะโอ้โหบรรจุได้แบบใหญ่โตอลังการมาก
ใช่ครับผมสำหรับคุณผู้ชมบางคนที่แบบเป็นระดับผู้บริหารนะตีกอล์ฟนี่หนึ่งใบ
อ่า โอ้โห
สองใบสามใบนี่ผมว่าใส่ได้เลยนะหรือว่า
สบายสบายอ่ะ
ถ้าจะใส่ขวางนี่โหได้อีกเยอะนะ
สบายสบายบอกเลย
ก็นี่ครับผมยังสภาพสวยงามอยู่นะครับผมอ่ะเปิดด้านล่างนี่ตัวคนเดิมเขายังอยู่นะครับเปิดอีกทีนึงนี่ล้ออะไรที่เป็นล้อแม็กกับตัวเดียวนะของรถก็ยังอยู่ครบนะครับสภาพสวยงามเลยแล้วก็
ครับ
มาดูเครื่องมือหน่อย เปิดออกมา นี่ชุดปฐมพยาบาล
โอ้โห
ขอลากรถสามเหลี่ยมฉุกเฉินประจ Bmw ก็ยังอยู่นะครับ แล้วก็นี่ไฟทับทิมที่กระโปรงหลังนะยังติดสีแดงครบปกติเลย แล้วก็ฝาท้ายดูดเวลาแบบผู้บริหารนั่งแล้ว ไม่ต้องไปกระแทกให้มันกระแทกหูกดเบาๆเพียงเท่านี้นี่ดูดครบใช้งานปกติครับ
ปิดเบาๆฮะ
อีกหนึ่งความเดิมของเจ้า Bmw คันนี้นะครับ นี่กระจกหน้าโรงงาน Bmw นะครับบานหน้าฝั่งข้างซ้าย กระจก บี เอ็ม หลังซ้ายบานใหญ่ก็ยังคง บี เอ็ม นะครับ หลังซ้ายบานเล็ก บี เอ็ม เช่นกัน กระจกบานหลังนี่ บี เอ็ม มาต่อที่หลังขวาบานเล็กนะครับ หลังขวาบานเล็ก บี เอ็ม หลังขวาบานใหญ่ บี เอ็ม กระจกฝั่งคนขับ บี เอ็ม เดิมครบทุกบานครับ
มาถึงขุมพลังเครื่องยนต์คันนี้กันบ้างดีกว่านะฮะคุณผู้ชมครับ
ครับผมขุมพลังเครื่องยนต์คันนี้นะครับจะเป็นรหัส เอ็ม ห้า สี่ บี สามสิบ นะครับผมเป็นเครื่องยนต์เบนซิน
อ่า
หก สูบเรียง สามพัน ซีซี ครับ
ใช่ฮะแล้วต้องบอกคุณผู้ชมนะว่าคันนี้เดินทางด้วยระบบน้ำมันล้วนนะผมรับประกันเช่นเคยว่าเดินทางไกลได้นะไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนฮะ
ใช่ครับผมแล้วก็เท้าความเลยนะว่าเครื่อง
อ่ะ
เอ็ม ห้าสิบสี่ ตัวนี้โอ้โหอยู่ในจหน่าย generation ของ Bmw
ใช่ ใช่
มากๆต้องบอกว่าช่างที่ซ่อม
ครับ
บี เอ็ม เนี่ยผมให้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทั่วเมืองไทย
อ่ะ
ซ่อม เอ็ม ห้าสิบสี่ ได้อยู่แล้ว
สบายมาก
และอะไหล่เครื่อง เอ็ม ห้าสิบสี่ คือเยอะมาก
มาก
แล้วถ้าคุณผู้ชมเนี่ยบอกว่าขับแล้วยังไม่มันเนี่ยโห step จูนของเขาอีกก็เยอะอีก
ครับผม
เอ็ม ห้าสิบ บอกเลยว่าเอ้ย เอ็ม ห้าสิบสี่ เนี่ยบอกเลยว่าโหคุณผู้ชมไปเล่นกับมันได้เยอะแล้วก็ดูแลง่ายอะไหล่เยอะแน่นอนนะครับ
ครับ
เพจเดิมคู่ตัวของเขานี่ของเดิมนี่นี่นี่
นี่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 
เอ็ม ห้าสิบสี่ บี สามสิบ เจ็ดสามศูนย์ Li ของเดิมคันนี้อยู่ครบนะครับเฉดสีด้านข้างเขานี่ก็ยังอยู่นะครับแล้วก็เออต้องบอกอย่างหนึ่งนะว่าคันนี้มีการ
ครับผม
service เกียร์มาให้คุณผู้ชมแล้วด้วยสำหรับบางท่านที่ใช้ไปอาจจะกังวลเรื่องนี้
ครับ
service มาให้เรียบร้อยคุณผู้ชมก็ใช้ได้สบายใจนะครับแล้วก็นี่ก่อนการความร้อนก็ยังอยู่นะครับ
มาดูด้านภายในรถยนต์คันนี้กันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับขออนุญาตเริ่มจากแผงประตูฝั่งข้างซ้ายฮะ
ครับผมแผงประตูฝั่งข้างซ้ายนี่ไล่ไปพร้อมๆกันเลยนะสำหรับจุดบอดของเจ้า อี หก คันนะครับ อี หกหก นะ
อืม
เห็นไหมเส้นนี้ไม่มีแตกหักเลย
ใช่
สภาพสวยงามมากนะ
ครับผม
แล้วก็หนังข้างบนนี่สภาพสวยงามเช่นกันนะครับช่องลำโพงไม่มีแตกหักเลยนี่ดูได้ข้างประตูเรียงสวยงามนะครับลายไม้เขายังคงเงาสวยงามเช่นกันนะครับช่องใส่ของด้านข้างอันใหญ่นี่มีมาให้ด้วยนะครับกระจกไฟฟ้านี่ลง ขึ้นลื่นๆนะครับผมใช้งานได้ปกติเลยอ่ะพี่เบนซ์ปรับข้างไฟฟ้าหน่อยครับ
ครับผมไปทางซ้ายฮะ
ซ้ายครับ
ขวา
ขวา
ขึ้น
ขึ้น
ลงครับผม
ลงครับใช้งานได้ครบถ้วนครับ
คุณผู้ชมฮะอยากจะให้ดูเลยภายนอกสวยภายในนี่สะอาดมากผมต้องขอชมเจ้าของเก่าจริงๆนะฮะกับการรักษารถของเขาเนี่ยคุณดูนะเบาะทุกอย่างสวยสะอาดใสขาวเบาะไม่มีแตกไม่มีขาดได้ไม่มีร่นทั้งเบาะนั่งพนักพิงคุณดูโอ้โห
ใช่ สวยงามมากนะ
มาก
และอีกหนึ่งจุดอยากคุณผู้ชมสังเกตด้วยนะว่าซีรีส์เจ็ดเนี่ย
อืม
ถึงบอกว่านั่งสบายจริงๆแล้วมันนั่งสบายทุกตำแหน่งเลยเพราะว่าตอนหน้าเขาเนี่ยความยาวของเบาะเขาก็เยอะ
อืม อืม ใช่ฮะ
ทำให้เวลาเรานั่งจริงๆแล้วเนี่ยต่อให้ไม่ได้นั่งด้านหลังนะ
อืม
มันนั่งสบายเพราะตัวรถเขาค่อนข้างใหญ่แล้วแบบความนิ่มนวลของเขานี่คือสูงมากนะ
สบาย ใช่ครับผม
มาดูระบบไฟฟ้ากันนะครับนี่เดินหน้านะครับ ถอยหลังกระดกเบาะขึ้นเอ้ยขึ้นนะครับ นี่แล้วก็ลงแล้วก็มาขอส่วนเป็นตัวพนักพิงกดเปลี่ยนตรงนี้นี่ขึ้นเนี่ยใช้ได้นะ ลงหัวหมอนขึ้น ลงนี่ใช้งานได้ปกตินะครับ
ครับผมมาคุณผู้ชมฮะอีกหนึ่งด้านนะก็คือด้าน dashboard ของเธอนะคุณผู้ชมครับสวยงามมากคุณลองดู
โอ้แล้วลายไม้เขาดูหรูหรามากเลยเดียวนะ
ลายไม้คุณดูดิโห luxury สุดๆเลยใหญ่ๆนะฮะเงาเงาช่ำๆเลยนี้เลยคุณผู้ชมมาตรงกลางนะฮะจอไอไดเดิมนะฮะคุณผู้ชมครับผม
ใช่
control ตรงกลางฮะช่องแอร์ทุกอย่างยังคงเป็นของเดิมของเขานะ control แอร์ของเดิมทุกอย่างเป็นของเดิมนะทีมลายไม้สวยๆนี่มีลิ้นชักด้วยเนี่ย
ใช่ครับ นี่ไง
ชั้นหนึ่ง ชั้นสองนะฮะคุณผู้ชมเปิดนะฮะโอ้โหตรงนี้วางแก้วได้สองใบคุณโอ้โหใช้งานได้ทุกอย่างนี่นี่เก๊ะ
นี่ นี่
เก๊ะโอ้โหเป็นไง
นี่แล้วก็ต้องบอกว่าในช่องตรงเนี้ยคือมันเป็น cool box ด้วยนะ
อ่า
แล้วในยุคนั้นเนี่ยคือมันต้องเล่นด้วยซีดีถูกไหม
ครับ
นี่ตรงนี้ก็จะมีช่องใส่ซีดีให้นะเพราะว่าถ้าย้อนไปกว่านั้นเนี่ยมันจะเป็นช่องใส่เทป
อืม
มาพอมาเป็น Gen E หกหก เนี่ยยุคนั้นมันเริ่มพัฒนามาแล้ว
ใช่ฮะ
อ่าก็จะเป็นช่องใส่ซีดีเนี่ยยังอยู่นะเห็นปะนี่อยู่ครบถ้วนเลยนะแล้วก็อีกหนึ่งจุดมีเกณฑ์ที่ผมยังไม่ได้เสริมก็คือว่าจะบอกว่าซีรีส์เจ็ด E หกหก นะ
อืม
ลายไม้เนี่ยดูดีๆ
อืม
ไม่ได้เงาทุกคัน
อ่า
คันนี้ได้เป็นลายไม้เงาซึ่งลายไม้เงาเนี่ยมันก็คือตัวท็อปของเขา
ครับผม
ซึ่งจะมาพ่วงกับที่ด้านหลังเนี่ยเป็นเบาะไฟฟ้า
อืม
อ่าเดี๋ยวรอชมกันครับ
มาดูแผงประตูฝั่งด้านขวาคนขับกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับ
ครับผมนี่ฝั่งคนขับเห็นไหมหนังสภาพสวยงามเช่นกันนะและ trim ตรงนี้นี่จุดบอดของเขาคันนี้สภาพสวยงามเลยนะครับแล้วก็หนังด้านข้างสภาพสวยงามเช่นกันได้นี่เลี่ยงไม่มีขาดนะครับลายไม้เงาเงาของเขานี่สวยงามเลยนะปุ่มไม่หักไม่แตกไม่ลอกนะครับผมมีช่องใส่ของด้านข้างด้านขวามาให้ด้วยนะครับมากระจกไฟฟ้านะครับ ลง ขึ้นนี่ใช้งานได้ครบถ้วนปกตินะครับอ่ะลงเดี๋ยวปรับข้างไฟฟ้าให้ชมนะครับปรับกระจกข้างไฟฟ้านะครับไปทางขวาซ้ายขึ้นแล้วก็ลงนี่ใช้งานได้ครบถ้วนนะครับ
มาฮะคุณผู้ชมมาเบาะที่ถูกใช้งานมากที่สุดก็คือเบาะ คนขับนั่นเองนะฮะคุณผู้ชมครับเช่นกันนะฮะสวยงามสะอาดตานะขาวนะฮะคุณผู้ชมครับผมดูแลดีแน่นอนนะฮะคุณผู้ชมครับหนังนะฮะไม่มีแตกไม่มีขาดได้ไม่มีล้นนะฮะคุณผู้ชมครับผมทั้งเบาะนั่งแล้วก็พนักพิงกันไปเลยดีกว่านะฮะคุณผู้ชม
ใช่ครับผมมาระบบไฟฟ้ากันกดปึ๊กขอเริ่มท่อนล่างนะครับนี่ ถอยหลัง เดินหน้านะครับแล้วก็พนักพิงนะครับขึ้น ลงพนักพิงขอโทษตัวรองก้นขึ้นลงนะครับใช้งานได้ปกตินะส่วนพนักพิงกดตรงนี้ปรับขึ้น แล้วก็ลงนี่ใช้งานได้ปกตินะครับแล้วก็หัวหมอนนี่ขึ้น ลงระบบเบาะไฟฟ้าใช้งานได้ครบถ้วนนะครับ
ครับผมด้านพวงมาลัยของเธอกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับผมพวงมาลัยสวยงามนะฮะพวงมาลัยเดิมๆนะโดดเด่นด้วยโลโก้ Bmw นั่นเองนะฮะใบพัดสีฟ้านั่นเองคุณผู้ชมครับผมมาพร้อมระบบแอร์แบ็กนะฮะคุณผู้ชมครับผมแล้วก็พวงมาลัยของเธอยังสามารถควบคุมได้สี่ทิศทาง
ได้ครับผมนี่ลงนะครับอ่ะ
ตอนนี้อาจจะติดขัดนิดหน่อยนะคุณผู้ชมครับผม
เดี๋ยวจัดการให้จัดการให้
เดี๋ยวผมจะจัดการให้นะฮะคือปกติอ่ะคือจะต้องบอกอย่างนี้ปกติพวงมาลัยจะควบคุมได้สี่ทิศทางนะฮะอันไหนที่ใช้ไม่ได้ผมก็จะบอกเลยว่าตอนนี้ใช้ไม่ได้นะฮะแต่ว่าทางร้านเรานะฮะแน่นอนก่อนลูกค้าจะออกรถผมจะเช็คให้มันกลับมาใช้ได้อย่างปกติแน่นอนสี่ทิศทางต้องได้ทั้งสี่ทิศทางนะคุณผู้ชมครับ
ใช่แล้วครับ ครับผม ใช่แล้วครับ
มาดูที่ด้านไมล์กันบ้างคุณผู้ชมฮะโอ้โหคันนี้ผมบอกเลยจุดเด่นของเธอนะไมล์สวยๆใสๆแบบนี้คันนี้วิ่งมาเพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลเท่านั้นนะร้านเราขายแต่ไมล์แท้ๆนะยืนยันการันตีว่าไม่มีการกรอไมล์เด็ดขาดฮะคุณผู้ชมครับผมบนหัวผมฮะไฟตรงกลางติดครับบังแดดฝั่งด้านขวาครับเปิดลงมาฮะคุณผู้ชมฮะจะพบกับกระจกแล้วก็ไฟแต่งหน้านะฮะมีมาให้จากโรงงานนะฝั่งด้านซ้ายมือผมเช่นกันนะเปิดลงมาฮะมีกระจกแล้วก็ไฟแต่งหน้าจากโรงงานให้เช่นกันฮะ มาถึงห้องโดยสารแถวสองด้านหลังกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับขออนุญาตเริ่มจากแผงประตูฝั่งข้างขวาเลยฮะ
ครับผมแผงประตูด้านหลังนี่ตัวยาวๆอย่างนี้นะนี่เห็นไหมสุดแขนยังปิดไม่ถึงเลยนะครับผม
ใช่ฮะ
ใหญ่โตอลังการมากๆนะครับลายหนังของเขานี่สวยงามนะครับทีมสีเงินด้านข้างนี่สวยงามไม่มีแตกหักนะครับช่องลำโพงอยู่ในสภาพสวยงามเลยได้ก็เรียงสวยงามเช่นกันนะครับผมที่เคเบิลนี่ยังอยู่ครบนะครับปุ่มไม่มีแตกหักไม่มีบอสที่แผงประตูมีช่องใส่ของมาให้นะครับอ่ากระจกไฟฟ้านะครับลง ขึ้นนี่ลื่นๆใช้งานได้ปกตินะครับแล้วก็ตัวม่านด้านข้างเขานะอันนี้ช่องใหญ่อันนี้ช่องเล็กนี่ใช้งานได้ปกตินะครับพี่เบนซ์กดให้ผมหน่อยผมขี้เกียจกดลงแล้ว
จัดไปฮะน้องอุ้มครับผม
อันนี้กดจากฝั่งพี่เบนซ์นะครับผมไม่ได้กดนะนี่ใช้งานได้ปกตินะครับครบถ้วนเลยครับ
อ่า มาฮะคุณผู้ชมฮะ
สั่งไปฝั่งนู้นก่อนนี่
มา
อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วพี่เบนซ์ไม่ต้องจับไม่ต้องยุ่ง
อ่ะให้ดูเลย อ่ะโอเคโอเค
ผมกดให้
นี่เป็นไง
นี่ใช้งานได้ปกตินะครับ เนี่ยลื่นๆกันเลย
ซึ่งต้องบอกว่าสามารถ control สลับได้ทั้งซ้ายและขวานะฮะคุณผู้ชมครับอ่ะไหนๆมาทางผมแล้วก็แผงประตูฝั่งด้านซ้ายมือผมก่อนเลยเริ่มจากผมเอาม่านลงก่อนนะฮะคุณผู้ชมครับผมนี่เอาม่านเก็บนะฮะม่านขึ้นได้เรียบร้อยนะคุณผู้ชมครับแผงประตูนะสวยงามฮะสภาพหนังครับ
ใช่แล้วครับ
trim ทุกอย่างนะสวยงามไม่มีแตกเลยนะคุณผู้ชมครับ trim ลายไม้สวยงามเงาฉ่ำเลยนะฮะคุณผู้ชมครับผมแล้วก็มีที่เก๊ะเคียบุหรี่เช่นกันนะฮะอยู่ตรงนี้นะฮะคุณผู้ชมครับสามารถเปิดปิดใช้งานได้ปกตินะฮะคุณผู้ชมว่าระบบไฟฟ้าด้วยเป็นไงบ้าง
ใช่แล้ว เนี่ยลื่นๆเลย
ลงอย่างลื่นฮะขึ้นอย่างไวนะคุณผู้ชมครับผมแล้วก็ห้องโดยสารใหญ่แบบนี้นะฮะคุณผู้ชมครับไม่ต้องห่วงเรื่องแอร์แถวสองนะฮะคุณผู้ชมครับผม อ่า เดี๋ยวนะฮะคุณผู้ชมฮะ
ม่านบังคับจากนู้นมานี่
อ่ะโอเคผมขออนุญาตบังคับเดี๋ยวผมบังคับจากจากทางด้านผม
สายไปบ้าง
ไปข้างขวาบ้างนะฮะอ่ะ
นี่เนี่ยผมไม่ได้ยุ่งนะ
อ่ะ
นะ นี่ใช้งานได้ครบถ้วนนะครับ
ครับผมคือปกตินะฮะระบบของเขานะฮะจะสามารถใช้ได้สลับทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะฮะคุณผู้ชมครับอันนี้บอกเลยนะฮะมามาถึงด้านแอร์นะฮะคุณผู้ชมครับด้านหลังนะเขาเขาให้มาก็คืออย่างแรกคือตรงเสาด้านซ้ายและด้านขวามีมาให้เรียบร้อยนะฮะคุณผู้ชมครับ
ใช่ครับ ใช่แล้ว
และตรงกลางนะฮะคุณผู้ชมครับสามารถ control แรงลมได้และก็ความเย็นแยกทางด้านซ้าย ด้านขวาให้เลยนะฮะคุณผู้ชมเรียบร้อยนะฮะ
ใช่แล้วครับเย็นทั่วถึงแน่นอน
บนหัวบ้างฮะพี่กอล์ฟครับไฟตรงกลางติดนะฮะ
ใช่แล้ว
แล้วก็ยังให้นี่มาอีกกระจกสองหน้าพร้อมไฟแต่งหน้าให้เรียบร้อยนะฮะคุณผู้ชมครับ
อืม ใช่ครับ
มาดูด้านเบาะกันบ้างที่ผมบอกว่าเป็นตัว L คือตัวยาวคุณดูผมนั่งนะ ผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะคุณดูนะขาแบบยืดแบบสุดๆแบบ
ยาวนะ
นั่งได้แบบสบายสุดๆผมบอกเลยคุณผู้ชมฮะเป็นรถที่ใหญ่มากนะโอ้โหแจ๋วจริงๆมาดูด้านเบาะกันบ้างฮะเบาะสวยงามทั้งคันจริงๆคุณดูนะความใสความขาวความสะอาดนะฮะได้เลยไม่มีร่นเบาะไม่มีแตกนะทั้งเบาะนั่งแล้วพนักพิงคุณเห็นไหมโอ้โหทุกอย่าง
ใช่แล้ว ครับ
perfect luxury มาก
ใช่แล้ว
มีม่านหลังให้เรียบร้อยด้วยนะคุณผู้ชมครับผม
นี่มาหลังเดี๋ยวผมก็กดให้ดูว่านี่ผมกดที่ด้านหลังก่อนนะนี่ตรงที่แผงประตูเมื่อกี้นี่นี่นี่กดตรงนี้เลย นี่ลงใช้งานได้ปกตินะครับพี่เบนฝั่งพี่เบนด้วย
แล้วก็สามารถ control จากผมได้นะฮะคุณผู้ชมครับ นี่เห็นไหม
เสร็จแล้ว
ยังไม่พอ
คนขับ อีกหนึ่ง step
control จากด้านหน้าได้ด้วย
นี่เพราะคุณผู้ชมไปหารุ่นนี้อยู่ลอง test นะ
ใช่
ได้ครบตามนี้หรือเปล่านะ
ใช่ฮะยังไม่พอนะยังไม่พอนะเท้าแขนผมนะฮะคุณผู้ชมนี่ไฮไลท์นะไฮไลท์แบบโคตรไฮไลท์เลยอ่ะ
ใช่แล้ว
โอ้โหเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อนนะฮะตรงกลางนะฮะใส่ของได้นะฮะค่อนข้างเยอะมากนะฮะใหญ่จุๆกันไปเลยนะคุณผู้ชมครับผม
ใช่ครับผมแล้วก็ต้องเน้นย้ำด้วยนะว่าออปชั่นเบาะหลังที่ปรับไฟฟ้าได้ เจ็ดสามศูนย์
อืม
แอล ไอ ไม่ได้มีทุกคันเช่นกัน
ใช่
ซึ่งคันนี้ได้เป็นตัวท็อปมาที่บอกไปแล้วที่เป็นลายไม้เงานะครับ
อ่า
มีเบาะหลังไฟฟ้าใช้งานได้ด้วยนะครับผมอ่าเริ่มจากสไลด์ออกมากันเลยนี่
ฝั่งนี้
สไลด์ออกมาเสร็จปุ๊บ สไลด์แล้วอยากกระดกกระดกหน่อยก็นี่
อืม
กระดกขึ้นก็ใช้งานได้นะครับลงก็ใช้งานได้เช่นกันส่วนพนักพิงของเขานะครับนี่เอาขึ้นเอาลงได้นะเอาขึ้นมาเอาขึ้นมาเดี๋ยวต้นคอมันจะปวดไหล่นี่ผมพับแค่ครึ่งท่อนบน
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
ก็ใช้งานได้ปกตินะนี่แล้วก็หัวหมอนเขาด้วยอะ
เป็นไง
เนี่ย บอกเลยว่านี่ปรับเหมือนเบาะหน้าเลยนะ
อ่าใช่
ได้แทบครบทุกทิศทางเลยนะก็นี่ใช้งานได้ปกตินะครับแล้วก็เวลาลงรถ
ใช่
return กลับเลย
ปุ่มเดียวเท่านั้นก็จะกลับมาตำแหน่งเดิม
นี่ ใช่แล้วอันนี้คือฝั่งด้านหลังขวา
ครับผม
ฝั่งพี่เบนซ์ก็ได้เช่นกันนี่
มา ฝากให้พี่หน่อยดิน้อง
นอนี่เลื่อนออกมาเลยเสร็จปุ๊บ
โอ้ เป็นไงเป็นไง
นี่คนขับซิ่งแล้วคนขับซิ่งแล้วพี่เบนซ์กลัวไหล
โอ้โหยกยกเลยเออ
ช้อนขึ้นหน่อย แหมช้อนขึ้นใช้งานได้ปกตินะครับแล้วก็พนักพิง
อ่าเป็นไง
อ่าพนักพิงขอเปลี่ยนปุ่มก่อนลืมกดอ่ะเปลี่ยนปุ่มก่อน
มาอ่าครับผม
นี่ขึ้นมานี่ แล้วก็พี่เบนซ์เดี๋ยวพี่เบนซ์จะปวดต้นคอนี่เห็นไหมก็มาเฉพาะด้านบนใช้งานได้ปกตินะครับ
อ่าหักลงมาหน่อย โอ้โหเป็นไงฮะ
นะเอาลงได้นะแล้วก็เอ็นกลับนี่หัวหมอนเช่นกันตอนนี้เอาขึ้นไว้ใช่ไหม
ครับผม
เอาลงก็ใช้งานได้ปกตินะเอาขึ้นก็ปกตินะครับพี่เบนซ์ลงรถ
ครับผม
return กลับ
เป็นไงฮะ
นี่ใช้งานได้ปกติเลยแล้วก็
เพียงปุ่มเดียวเท่านั้น
พี่เบนซ์อยากปรับไปข้างหน้า
ยังมีอีกนะยังไม่จบนะยังไม่จบนะ
มันจะมีปุ่มหนึ่ง กดเสร็จปุ๊บอันเนี้ยชุดทีนี้มันจะกลายเป็น control ข้างหน้าแล้ว
ดู
เห็นไหม
ไปไกลๆฉันหน่อย
ใช่ ซึ่งมันจะมีปุ่มกดก็สามารถสลับทิศทางกันได้เลยนะ เห็นป่ะนี่เอาขึ้นได้เลยนะ
โอ้โห เป็นไงฮะ
เห็นนะนี่นี่นี่อ่าหรือพี่เบนนั่งอยู่ข้างหลังเป็นห่วงคนที่อยู่ด้านหน้าอยากให้เขาเอนนอนสบายๆอ่าหลับแล้ว
อ่า บางทีมีลูกลูกอาจจะหลับก็ได้นะก็ปรับนอนให้เขาหน่อยนะฮะ
นี่นะ นี่ปรับนอนแล้วดู legroom สิ
อ่ายังเหลือเยอะมากอ่ะ
พี่เบนก็ยังนั่งได้นะอ่ะเดี๋ยวผม
สบายสบายนั่งแบบสบายเลย
ผมปรับให้พี่เบนนั่งสบายด้วยเดี๋ยวผมปรับให้พี่เบนแบบนั่งสบายเดี๋ยว
คือตอนนี้ก็นั่งสบายอยู่แล้วนะ
นี่ให้สบายกว่านั้น นี่จะให้ดูว่าอันหน้านอน อันหลังก็นอนเช่นกัน
อ่าอันหลังก็จะนอนแล้วอันหลังก็จะนอนเช่นกันแล้วนะเนี่ย
เนี่ยคืออยากจะ
เฮ้ยเฟี้ยว
เนี่ยอยากจะบอกว่าออปชันเนี้ย
เป็นไง เฮ้ย ได้ว่ะ
มันดีมากเลยนะสำหรับซีรีส์เจ็ดนะ
เออ อืม
แล้วบอกเลยว่ามันไม่ได้มีทุกคันด้วยนะที่แบบปรับไฟฟ้าได้อย่างนี้นะ
ใช่ฮะ
ทดลองขับจริงนะครับคุณผู้ชมครับกับเจ้า E หกหก คันงามคันนี้นะครับก่อนอื่นเลยนะครับแอร์ทุกอย่างเย็นปกตินะครับผมจะให้คุณผู้ชมได้ดูภายในด้านหลังก่อนนะครับเห็นไหมฮะความกริปและสวยงามของเธอนะครับ โอ้โห ม่านสามารถสั่งให้คนขับเอาลงได้นะครับแนวลงทั้งสี่บานนี้ นี่เห็นไหมฮะ คนขับก็จัดการได้นะครับเราจะบังคับเองก็บังคับได้ทุกประตูด้วยนะครับ เห็นไหมฮะ ลายมงลายไม้ทุกอย่างเงาสวยงามนะครับคุณผู้ชมโอ้โห ใครได้คันนี้ไปผมบอกเลยโชคดีและรถเงียบมากนะครับ ไฟหลังคานะครับติดทุกดวงนะครับกระจกแต่งหน้านะครับติดหมดนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับกดไปเลยครับ E หกหก กดไปทุกปุ่มนะครับดูว่าใช้งานได้หมดหรือเปล่านะครับตำหนิตรงนี้นะครับหน้าจอนะครับก็จะมีเลือนลางบ้างแต่ใช้งานได้ปกตินะไอได
อืม ปกติเลยครับผมตอนนี้ผมคาอยู่หน้าที่เป็นช่วง setting ของมันนะครับ
อ่าลองเซตดิ
ก็เนี่ยอ่ะอันนี้อันนี้ให้ดูเลยเนี่ยตอนนี้ผมเปิดที่ comfort ผมกดโป๊ะให้มันเป็นสปอร์ตเนี่ยจะรู้สึกว่าถุงลมแข็งขึ้นเลยเห็นไหมตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นคำว่าสปอร์ตหรือแม้กระทั่งหน้าจอ
อ่าใช่
control เองกดเมนูย้อนกลับมานี่จะเป็นหน้าหลักของเขาผลักซ้ายก็จะเป็นระบบแอร์ก็ขึ้นมาเห็นไหม ใช้งานได้ปกตินะครับ
ซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมว่ามันเป็นเอกลักษณ์ด้อยของเขา
ใช่
นะครับ E หกหก เป็นเยอะนะครับเป็นเยอะแต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมแบบว่าเฮ้ยฉันตะขิดตะขวงใจ
ใช่
แนะนำให้เปลี่ยนจอ Android
อ่า
เดี๋ยวนี้ไม่เท่าไหร่แล้ว
ตรงรุ่นคือตรงรุ่นตอนนี้แล้วแบบมีสอง step คุณผู้ชมเลือกนะ
อ่า
มันจะมีสองแบบที่ผมเคยเปลี่ยนมาก็คือว่าจะเป็น iDrive ใหญ่
อืม
อ่า
ก็จะเป็นเต็มจอเนี้ยอยู่ในช่องเนี้ยเหมือนเดิมจะ
อืม
อ่า
เป็น iDrive ใหญ่แล้วมันจะอีกเวอร์ชันหนึ่งตอนนี้สำหรับคุณผู้ชมที่อยากได้ให้มันภาพลักษณ์เหมือน บี เอ็ม รุ่นใหม่ๆเลยนะ
อืม
มันจะตั้งนี้แทน
อ่า
แล้วจอจะใหญ่กว่าเดิมอีกใหญ่งี้เลย
อ่า
ซึ่งถ้าคุณผู้ชมเนี่ยสามารถเลือกได้แล้วสองแบบนี้ถ้าผมจำไม่ผิดราคาต่างกันประมาณไม่เกินสองสามพันเอง
อ่า
อ่า
ก็อยู่ที่ผมคุณผู้ชมชอบก็เลือกเปลี่ยนได้เลยแล้วมันจะเป็นแบบปลั๊กตรงรุ่นน่ะคุณผู้ชมก็แค่ถอดอันเก่าเอาปลั๊กใหม่เสียบเข้าไปแล้วไอไดทุกอย่างมันก็กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมด้วย
หรือถ้าเกิดไม่อยากจะวิ่งเปลี่ยนเองให้ทางร้านจัดการสั่งให้และเปลี่ยนให้ได้เลย
ใช่
นะครับ รถคันนี้นะครับถุงลมนะครับไม่มีทรุดไม่มีเอียงนะครับคุณผู้ชมครับเกียร์เปลี่ยนมาแล้วนะครับต้องบอกเลยนะครับใช้งานกันไปยาวๆครับผม
ใช่เพราะว่าถ้าคุณผู้ชมต้องไป service สองอย่างที่พี่กอฟพูดมาเอง
อืม
ถ้า service ไม่จบเป็นแสนนะ
จุก
ใช่ฮะ
ใช่
ถ้าคุณผู้ชมแบบได้รถพื้นฐานมาไม่ดี แต่อย่างเราก่อนขายทุกคันเราจะเน้นย้ำถุงลมต้องปกติไม่เอียงไม่รั่ว
อ่า
อ่า
แล้วก็เกียร์ก็ต้องวิ่งให้นั่งใช้งานให้ได้ปกติเช่นกัน
ครับ
ซึ่งพวกนี้เราดูแลให้คุณผู้ชมหมดแล้ว ไม่ใช่เฉพาะคันนี้นะ ในทุกๆคันที่เป็น E หกหก ของร้านเรา
อ่า
step เนี้ยเราทำมาให้หมดเลยทุกคัน
ครับ
อ่ะ kick down
โอ้โห ดูสิ
ได้ใจเยอะ
ได้ใจสั่งปุ๊บมาปั๊บเลย
นี่นี่นี่รอบนี้ผมรอบนี้ผมปกติผมจะโชว์เกียร์
รถติดนะ
D ใช่ไหมรอบนี้ผมขออนุญาตนิดนึงรอบนี้ผมจะโชว์ที่
อ่า
S เพราะเคยมีคุณผู้ชมถามผมว่า S เขาขับแล้วทำไมมันแบบเหมือนแบบมันแบบเกียร์มันค้างๆเห็นปะ
อ่า
เนี่ยผมยกเกียร์มันจะค้าง
ครับ
ซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมนะว่าเกียร์ S ถ้ามันใช้งานได้ มันต้องเป็นแบบนี้
อ่า ครับ
อืม
เพราะว่า S เนี่ยมันหมายความว่า
รอบมันค้างไม่ใช่เกียร์มันค้างอ่า
มันรอบมันจะค้างเพราะว่ามันคือเกียร์สปอร์ตซึ่งมันอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยพร้อมซิ่งได้ตลอดเวลา
อืมกดปุ๊บมาเลย
อ่า
ใช่มันเลยจะมีอาการ
ไม่ห้อย
มันจะค้างเอาไว้ให้รอบสูงๆเนี่ยเพื่อคุณผู้ชมเนี่ยจะได้ไปต่อเนื่องเงี้ย มันจะไปง่ายเห็นปะ
ดูดิ
มันจะไม่ห้อยไง
เห็นปะมันก็จะใช้งานได้ปกติก็คือถ้าใช้งานไม่ได้เนี่ย มันจะต้องแบบลงฟุบฟุบเหมือนเกียร์ D ธรรมดาเลย
ครับ
อันนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะครับผมแล้วก็อีกตำแหน่งหนึ่งก็คือตัวเกียร์ที่เปลี่ยนพวงมาลัยที่พวงมาลัยนะ
อ่า
นี่ก็คือเอาลงเอาลงซ้ายขวา เอาลงซ้ายขวาจะเหมือนกันนะครับ ส่วนเวลาขึ้นจะเอาขึ้นด้วยนิ้วด้านหลังนี่สามสี่นี่นะก็เอาขึ้นใช้งานได้ปกติเลยครับผม
ครับ
ครับนี่อยากให้ฟังเสียง
อืม
นี่ผู้บริหารเขาฟังเพลงกัน
โอ้โห
คือต้องบอกว่าเครื่องเสียงนะครับ เครื่องเสียงเขาเนี่ย high-end สุด
ใช่แล้วคือแบบมันก็เปลี่ยน track อะไรได้ปกติเลยเพราะอันนี้ผมเปิด
ๆอ่าหลีไปให้หมดเลยหลีไปให้หมดเลย
ตอนนี้ผมเปิดจากซีดีก็คือตัวฝั่งขวาเนี่ยมันจะเป็นการเปลี่ยน track
อืม
อ่า
ฝั่งซ้ายก็จะเป็นการเปลี่ยนเพิ่มเพิ่มเพิ่มเสียงลดเสียงของเขาแล้วก็ cruise control เขาก็อยู่กลางล่างนี่เห็นไหมปุ๊บปุ๊บนี่ไฟหน้าจอติดครบปกติป่ะแล้วหน้าจอเขาสวยมากเลยนะ
อ่า ใช่
นี่เอาเท้าออกนะครับขออนุญาตนะครับใช้งานได้ปกตินะดูศูนย์รถสิ
ตรงเป๊ะเลยนะครับ
ตรงเป๊ะ ก็บอกเลยว่าเครื่องยนต์ที่ผมกดโชว์เมื่อสักครู่เนี่ยคือใช้งานได้ปกติเลยครับผมก็เครื่องยนต์ไม่มีสะดุดไม่มีสะอึกเลยอัตราเร่งคือบอกเลยว่า เอ็ม ห้าสิบสี่ ตัวนี้ขับมันอยู่แล้ว
อืม
หรือถ้าคุณผู้ชมใช้งานในต่างจังหวัดก็สวิตช์ง่ายๆช่างซ่อม
ใช่ฮะ
บี เอ็ม เนี่ยบอกเลยว่าเยอะอะไรเยอะ
ใช่
แล้วก็เกียร์ของเขาเปลี่ยนได้ปกติเลยครับทั้งอันนี้เมื่อกี้ผม S ไปให้ดูใช่ไหม
อ่า
แล้วก็ตัวเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยแล้วนี่คือเกียร์ D ธรรมดาเห็นปะนิ่มๆนิ่มแบบผู้บริหารน่ะนิ่มนุ่มๆปกติเลยแล้วก็
นุ่มๆไปเรื่อยๆใช่ฮะ
แล้วคือซีรีส์เจ็ดนุ่มมากอะ
อืม
นุ่มมากก็คือเปลี่ยนเกียร์ปกติเลยครับแล้วก็ช่วงล่างของเขาถุงลมใช้งานได้ปกติเลยนุ่มใช้งานตอน comfort นุ่มปกติพอเป็นสปอร์ตแล้วปรับให้แข็งขึ้นเนี่ยเวลาใช้ความเร็วสูงๆมันก็ใช้งานได้ปกตินะ
อ่า
มันก็จะหนึบมันจะแบบไม่โคลงเคงแล้วก็ความสมบูรณ์เขาก็ไม่มีกูกักเลยครับ
ครับ
ครับ โอ้โห คือต้องบอกว่าตอนนี้เงียบมากอ่ะนั่งอะภายใน
เงียบ
นิ่งมาก
เงียบสุดๆอ่ะ
แอร์เย็นฉ่ำ
แล้วก็นั่งไขว่ห้างไปเลยครับ สไตล์ผู้บริหาร โอ้โห
นี่นี่ปรับ comfort ให้แล้วเมื่อกี้คาสปอร์ตไว้
เท้าแขนดูสิ โอ้โห เฟี้ยวอ่ะ
เนี่ยพอเป็น comfort มันนุ่มละมุนไปหมดเลยอ่ะ
นุ่ม ผมนั่งจะหลับอยู่แล้วเนี่ย
ดูดิ โอ้แล้วแอร์เย็นมากนะ แล้วนั่นคือแบบคือคนขับเองรู้สึกว่าแบบ
<laughs>
คือในรถบางทีในรถบางรุ่นแล้วกันนะที่แบบไม่ใช่แบบอย่างนี้นะก็คือบางทีเขาจะแบบเอาใจคนหลังซะเยอะเนอะ
อ่า
อืม
แต่ผมกลับมองว่าเนี่ยอย่างซีรีส์เจ็ดคันเนี้ยตัวที่เป็น อี หก อย่างเงี้ยคนขับเขาก็อำนวยความสะดวกมาให้ด้วยอ่ะคืออย่างตอนต้นคลิปผมชี้ดูว่าตัวรองขาเขายาวมากนะ
สบาย แน่นอน อืม
ซึ่งก็ทำให้ผู้โดยสารตอนหน้าเนี่ยก็คงสบายไปด้วยนะสำหรับคุณผู้ชมที่บางคนอาจจะไม่ได้ใช้เพื่อแบบภาพลักษณ์หรือหรูหราอะไรแล้วแต่ต้องการให้ครอบครัวของทุกคนในบ้านนั่งทุกตำแหน่งสบายหมด
อืม
รุ่นนี้ก็ตอบโจทย์นะเพราะว่ามันนั่งทุกสบายทุกตำแหน่งจริงๆนั่งสบายมากนุ่มมาก
ขับคันนี้นะครับ ผมต้องบอกกับคุณผู้ชมเลยนะครับ ระวังแค่อย่างเดียวครับ หลับใน เพราะมันจะง่วงนะครับ อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมครับ ถ้าจะดูซีรีส์เจ็ดสภาพดีๆ สภาพสวยๆ สักคันหนึ่ง อุปกรณ์ออปชั่นทุกอย่างต้องใช้ได้แบบนี้
ใช่ฮะ
เอาคลิปนี้ไปเปรียบเทียบดูได้เลยว่ามันกดและมันใช้ได้ทุกปุ่มแบบนี้จริงๆหรือเปล่า
ครับผม
และสภาพต้องสวยแบบนี้ไม่มีโค้ดใดๆโชว์ทั้งสิ้น
ใช่ฮะ
เพราะนั่นมันคือมูลค่าที่คุณผู้ชมจะต้องไปเก็บกัน
ครับ
นะครับ รถคันนี้นะครับ ผมบอกเลยว่ามันเพียบพร้อมทั้งหมดที่ผมบอกไปทุกประการ อย่างพวงมาลัยที่ขยับไม่ได้ตรงนั้นแก้ให้และทำให้
ครับ ครับผม ใช่ฮะ
สบายมากไม่ใช่ปัญหา
ง่ายๆ ครับ
นะครับ รถคันนี้นะครับ ผมจัดให้กับผู้ชมนะครับ ในราคาแค่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น เมื่อก่อนออกมาหลายล้าน
โหหลายล้านใช่
จุกจุก
หลายล้านมาก
วันนี้แค่ สี่สองเก้า คุณได้ขับซีรีส์เจ็ด และผมยังบอกเลยนะครับว่ายังดูดียังเป็นมาตรนักธุรกิจ
ใช่
นั่งข้างหลังสบายๆ
สบายสบาย
ไปออกงานได้เลย
ครับ
และจัดไฟแนนซ์ได้อีกครับ
เริ่มต้นดาวที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นฮะ
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Mega Moto ครับ
ครับ
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ไว้นะครับ
เพื่อที่คุณผู้ชมนะครับจะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ในทุกๆวันจากร้าน Mega Moto นะครับ